เอาลงเฟซเฟซ
เดี๋ยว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 พี่เอาลงพี่อัดคลิปอยู่แป๊บแป๊บแป๊บ
เฮ้ยพี่ผมอยู่บนบ้านมันไม่กล้าเข้ามาชาร์จเลย
มันมันเปิดโปรวิ่งไงเดี๋ยวมันวิ่งไปติดบันไดแล้วมันค้างแล้วมันจะโดนเรายิงแตกไงเข้าใจปะไอ้สัตว์แม่งอย่างเฮี้ยเลย
นี่ไง มันซุ่มบนเขาตัวนึงพี่
อ่ะ กูจะหมดเวลาละเย็ดแค่เดี๋ยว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  เวลาจ๋าอย่าเพิ่งหมด สัตว์เดี๋ยวมึงดูสเต็ปตั้งโลกู
มันมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
คุยไอ้เหี้ย ใจก็อยากจะกดโล่เพิ่มนะไอ้สัตว์แต่แม่ง จี ซี จี ซี ต้องถนอมไว้หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเงินออกเดี๋ยวเดี๋ยวเติมแม่งอีกสามร้อยไอ้สัตว์เดี๋ยวแม่งเจอกูกูจะกดโล่ให้ตาแตกเลย อย่าบอกนะเรียบร้อย
โคตรเหี้ยเลย
แอด
เห็นมันขึ้นไหมสไลเดอร์มาเลยอะ
ฮัลโหลแอด แอดได้ยินผมไหมนี่เดี๋ยวแอดดูไอ้สองตัวสตีนให้ดีๆนะ
โคตรเหี้ย เออเออเอออยากฆ่ามันอยู่แบบเลย แม่จริงมันอยู่ข้างบนต่อ
ไอ้เฮียแม่งยิงทะลุโพกูด้วย
ลูกซองกูลูกซองเว้ยลูกซองกูลูกซองไม่ต้องห่วง
เฮ้ยเฮียโพกูหมดแล้วมันยิงกูจากไหนนะ
มันอยู่ข้างบนนะบนเขาอ่ะ
นั่นไง อ่ะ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 ฟังเสียงมันลั่นเลยโอ้โหเฮีย สัตว์เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่
แตกหนึ่ง ไอ้เหี้ยเอ้ยเจอลูกซองดิมึง
ไอ้เหี้ยปั๊มยากูก็เปิดแล้วนี่หว่าไอ้สัตว์
แตกแตกโอ้โห
จริงไง
เคลียร์ของเคลียร์ของด่วน
เฮ้ยสโนมีคนสสโนมีอยู่สี่คน
เกาะแม่งนี่
เฮ้ยไอฮอนด้ายังอยู่นี่ ใครยิงกู ตายตายบ้านตาย
สวยสวยพี่ เก็บของดิเก็บของดิตอนนี้ พี่เฝ้าผมได้ปะ
ได้ได้ได้ดีไปเลยดีไปเลยไม่ใช่ปัญหา
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนต้องเคลียร์ของ
ดีเลยดีจังดีจัง
ตอนตอนตอนตัวจะดี แม่งเจอลูกซองพี่มันมันเข้าเกมไหมพี่ ฮะพี่มันลงแมปเรายัง เฮ้ยพี่ผมโดน
โอ้เนี่ยเนี่ยดูเว้ยดูเว้ย
พี่ไม่มองวะ บอกให้เฝ้าไว้มันก็ดูพี่อยู่อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกซองลูกซองต้องลูกซอง
มันว่ะมันครับโป
โอ้โหพี่ของเต็มเลยอ่ะ
โปมันฆ่าเราอะเดชสภาพน่ะ โอ้โห พี่ก๊อฟ
ของไม่เต็มเลยอ่ะ
พี่ก๊อฟเจอเอ๋วิ่งว่ะ
พี่จริงๆเราต้องชาร์จมันด้วยเราอย่าปล่อยมันชาร์จลูกซองชาร์จ
ศูนย์ห้าเซิร์ฟศูนย์ห้า ไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้โหตัวละครใหม่วิ่งคนเร็วเลยโอ้โหแม่งมีดักด้วย
ไม่ใช่อ่ะมันไม่ได้เป็นที่ตัวละครละดูไอ้คิริโตะเอ๊ะไอ้เหี้ยนั่งให้กูยิงโง่ๆเลย ไอสัตว์เดี๋ยวพวกมึงเจอไอ้นี่ไอ้เหี้ยอย่างพวกมึงนี่ต้องเจอ แอล เอส นี่กูล่อแม็กสองร้อยไปแม็กเดียวไหนเหี้ย
พี่เราสู้ได้ถ้าเราใช้ลูกซองอ่ะมันลูกซองผมเอาลูกซองยิงมันตายตายเยอะมากเลย อย่าใช้ปืนกลกับพวกมัน
หมดไปดิฮัลโหล
หมดแล้วนะหมดแล้วนะ
หมดแล้วเหรอ เออ พี่ ใจเย็น ต้องเฝ้าแล้วพี่ เฝ้าเรื่อยๆให้มันมาลูกซองมา
เอาของเก็บตู้เอาของเก็บตู้เราอะ
เออว่ะตู้เรา
เออ ทำไมคิดไม่ได้วะตอนแรกอะ
อุ้ย แตกแตก
รับตี้รับตี้ลูกรับตี้รับตี้เร็ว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  มาไอสัตว์ มึงเจ๋งแค่ไหนมึงก็วิ่งทะลุโล่มาไม่ได้อะไรเฮีย
เวลาของคุณใกล้จะหมดแล้ว กรุณาเติมเงินด้วยค่ะ
นั่นไงไอสัตว์เตือนกูเวลาจะหมดอีกไม่ต้องบอกกูเลยไอสัตว์ พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟยืมเศษตังค์สองพันดิ <laughs> ไอสัตว์พี่ก๊อฟร้องฮือ เฮ้ยมันมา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  วันอัพมาวันอัพมา นั่นไง อ้าว ทำไมเพื่อนกูแตก
สองตัวลุมเลยอะโปอะ
สัตว์มันขึ้นมาจะล่อดาบเลเซอร์ฟันแม่ง เฮ้ยยิงกูจากไหนอะ อ้าวไอ้เหี้ยมึงขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เหี้ยละบังเกอร์กูหมด
เฮ้ยพี่ผมดิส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 
ดิเลยดิเลยพี่พี่เฝ้าให้พี่เฝ้าให้ละ
โอเคโอเคโอเค เจอลูกซองทีแม่งล่วงสองเลย <laughs> ผมผมอัดคลิปดีไหมเนี่ยวิธีปราบโป โอ้พี่ผมได้บังเกอร์ห้าอันว่ะ
นางอะกูว่าแล้วบังเกอร์กูหายไปไหน เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ไอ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  ไอลัมตี้ลัมตี้โอ้ยโอ้ยไอเฮียใครเฟี้ยง
เฮ้ยพี่พี่ผมอยู่ข้างในเหรอผมอยู่ข้างในผมอยู่ข้างในผมบอกว่าผมจะไม่ตาย
อ้าวอ้าวไอเฮียกูลั่นพวก โทษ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 มือลั่นมือลั่น เฮ้ยมาแล้ว นี่ไงสัตว์
สวยสวยสวยเฮ้ยระเบิด
ไอ้ควาย
บนเขาอ่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวยิงบนเขาให้ก่อน
เฮ้ยมึง เอ้ยเสียงเยียบย่าเสียงเยียบย่ามันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้ยแตก โอ้โหมันซุ่มรอเลย
นี่ไงนี่ไงมึงเข้ามาเดไอ้สัตว์มึงเข้ามาเดแม่เย็ด โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยบังเกอร์กูแตก ฮัลโหล ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งพูดมาเอ้ยระวังระวังเอ้ยแต่กิ้วแต่กิ้วแต่กิ้ว สัตว์มึงแน่จริง มึงพุ่งมึงพุ่งมามึงติดบังเกอร์มึงโดนกู ไอ้เหี้ย แม่งก็เตือนเวลากูจะหมดอ๋อ กูเกือบลั่นแล้วใครวะเนี่ย
อ้าว
อ้าว อ้าวไปไหนแล้ววะ อ้าวเหี้ยแม่งตายอ้าวเหี้ยกูโดดลงไปยิงโปตาย
ผมโดนระเบิดตาย โคตรเหี้ยเลย พี่โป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 เราขึ้นไปพี่พี่โปเราขึ้นไป
อ้าว แม่งเอ้ยกูมัวแต่ตี้อยู่ อ้าวโปตาย เอ้แอดดูเอาไว้ฮัลโหล ไอสันดานแม่งทำกับกูอย่างนี้ ยิงบังเกอร์กูแบบเลือดลดเป็นน้ำเลยบังเกอร์กูเนี่ย ไอ้เหี้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว